ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จากเรื่องราวของความเชื่อคราวนี้พาไปดูความคิดเห็นของพี่น้องแรงงานกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครบ1เดือนเต็มแล้วครับสำหรับคำสั่งปิดแคมป์คนงานเหล่าแรงงานทั้งคนไทยทั้งต่างด้าวก็สะท้อนออกมาเพราะวันนี้ส่งทีมข่าวไปครับย่านพระราม3ซอย75แยก1สำรวจแคมป์คนงานกันหน่อยคุณเออนุศักดิ์ไปพูดคุยกับแรงงานผู้หญิงไทยคนหนึ่งครับเธอเป็นชาวขอนแก่นเธอบอกเลยว่าอยู่ที่แคมป์คนงานจุดนี้มานานกว่า2ปีแล้ว2ปีที่ผ่านมาไม่เคยลำบากเท่ากับตอนนี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ
1เดือนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเครียดไม่ต่างจากอยู่ในคุก
ค่ะ
ก่อนจะครบกำหนด ทุกคนในแคมป์ก็ดีใจ เข้าใจว่าผ่านมา1เดือนเดี๋ยวคงจะมีคำสั่งให้แคมป์สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเธอบอกว่าฝันสลายเพราะคำสั่งเปิดถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่2สิงหาคม ได้ยินข่าวมาด้วยว่าเดี๋ยวจะเลื่อนออกไปอีกทุกคนกลับมาเครียดหนักกว่าเดิมนะฮะ เธอสะท้อนให้ฟังแบบนี้นะครับส่วนตัวของเธอ มองว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุดมาตรการการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างมาตรการล็อกดาวน์กทมเปล่าประโยชน์ครับเพราะว่ายอดผู้ป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวัน อยากจะขอร้องไปถึงรัฐบาลปลดล็อกเปิดแคมป์คนงานด่วนที่สุดเลยเพราะทุกคนกำลังจะอดตายครับ
จะเปิดเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเรามีความหวังนะแต่พอได้ยินบอกว่าจนถึงวันที่2นี่ พูดอะไรไม่ออกละ <laughs> เขาน่าจะล็อกดาวน์เราต่อแต่ว่า ทางเจ้านายก็กำลังหาทางช่วยเหลืออยู่ มันแก้ไขไม่ถูกจุดหรอก เพราะว่าอะไรปิดวันแรกมันก็ไม่ได้หมายความว่าลดลงยอดมันก็ยังเพิ่มขึ้นจนทุกวันเนี้ย มันเป็นเท่าตัวแล้วอะ มากกว่าเท่าตัวอีกอะเปล่าประโยชน์ที่ล็อกดาวน์ คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันเปล่าประโยชน์นะไม่ได้ตายเพราะโควิดหรอก อดตายตามๆกันนะ
นี่เป็นสิ่งที่แรงงานเขากลัวฮะตอนนี้คือกลัวจะอดตายขณะที่แรงงานคนอื่นเล่าให้ฟังครับบอกว่าถ้าได้ออกไปทำงานอย่างน้อยๆจะได้เงินวันละสัก300กว่าบาทนะฮะรวมกับอื่นๆแล้วเนี่ยก็จะได้เงินเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทส่วนเงินชดเชยจากภาครัฐสัปดาห์ที่1และ2ได้แค่ 1,700 บาทสัปดาห์ที่3และ4ได้แค่ 1,000 กับอีก20 บาทรวมกันแล้วยังได้ไม่ถึง 6,000 บาทเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเขาอยากจะออกมาทำงานแล้วนะครับ หลังจากที่ครบกำหนด1เดือน27กรกฎาคมที่ผ่านมาแคมป์แห่งนี้ก็ไม่ได้รับอาหารจากทางกระทรวงแรงงานอีกเลย อยู่ได้ด้วยสิ่งของบริจาคนะครับแล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะจ่ายเงินชดเชยให้เท่าไหร่ถ้าต้องมีการปิดแคมป์ต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้มีแรงงานบางคนเขาคิดถึงคนในครอบครัวที่อยู่ข้างนอก
อืม
จนทนไม่ไหวฮะ
ค่ะ
เขาทำยังไงรู้ไหมครับทนความคิดถึงไม่ไหวยื่นใบลาออก
ทำยังไง เออ
ยื่นใบลาออกแล้วครับแม้จะทำงานมาหลายปีก็ตามแม้ว่าที่นี่จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมาตลอดแต่ณตอนนี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงแรงงานตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ค่ะอะ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ